ได้รายละเอียดเยอะหน่อยนะครับ เผื่อใครอยากติดตามออนไลน์รู้สึกว่ามีถ้ากระพริบนิดหนึ่งเหมือนจะมีใครมาหาท่านนายกเทศมนตรีโทมัสนะครับ มีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวผมเช็คนิดหนึ่งนะครับ I have a favor to ask นะครับ เหมือนเขาฉันนะครับมีเรื่องอยากจะขอนะครับ แล้วเขาก็มีถามต่อว่า I like you the deliver an apple pie from the inn to Ellen อ๋อผมน่าจะจำได้ละ เป็นการส่งพายนี่แหละครับ เป็นพายแอปเปิลนะครับ ฉันอยากให้นายส่งพายแอปเปิลจากโรงแรมนะครับ inn นะครับ โรงแรมไปให้เอลเลนนะครับ แล้วก็ว่าไงต่อ I usually take it to her นะครับ but I have to go to the คำนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าออกเสียงถูกไหมครับ neighboring นะครับ village today นะครับ น่าจะเป็นถ้ารวมประโยคคร่าวๆนะครับ ปกติฉันจะเป็นคนนำพายไปให้เธอก็คือให้คุณยายเอเลนนะครับ แต่ในวันนี้นะครับเขาก็บอกว่าวันนี้เหมือนมีธุระนะครับ ไปหมู่บ้านข้างๆนี่แหละนะครับเขาว่าประมาณแบบนี้ ทีนี้เขาก็เลยถามเราว่าเราเมื่อกี้นี้เขาว่าอะไรนะ can you do it นะครับ ก็ถามว่าเราพอจะสะดวกหรือเปล่านะครับ ก็มีคำตอบให้เราตอบ 2 คำตอบด้วยกันนะครับ sure no problem นะครับ กับ sorry too busy นะครับ ก็อย่างแรกก็คือแน่นอนไม่มีปัญหา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอโทษ เหมือนกับว่าเฮ้ยมีงานยุ่งอะไรอยู่ที่ฟาร์มนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ถ้าจะเพิ่มค่ามิตรภาพในเกมนี้ผมก็แนะนำว่าตอบข้อแรกนะครับ จะได้เป็นการทำเนื้อหาในส่วนนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันด้วยนะครับปุ๊บก็เลือกข้อแรกนะครับ ทีนี้เขาก็thank ขอบคุณเรานะครับ I knew I could the count on you นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ฉันรู้ว่าฉันสามารถพึ่งพานายได้นะครับ เขาก็บอกแบบนี้นะครับ มีอะไรอีกหรือเปล่า ขอดูนิดหนึ่งนะครับ อ่ะหันมาพูดอีก It for Ellen okay and apple pie from the inn นะครับ ก็บอกว่าสิ่งนี้นะครับ หมายถึงพายเมื่อสักครู่ที่ว่าสำหรับเอเลนนะครับ เขาบอกเราว่าโอเคนะ เหมือนกับถามเราว่าโอเคนะที่จะนำพายไปให้พายเป็นพายแอปเปิลจากทางโรงแรมนะครับ ถ้ารวบรวมเนื้อหาผิดนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนตัดต่อก็จะพยายามเรียบเรียงแล้วก็ทำความเข้าใจเพิ่มเติมให้กับทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครรีบเล่นเนี่ยก็อาจจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นแบบชมคลิปไปด้วยเผื่อจะได้ติดตามเนื้อหาไปแบบเพลินๆแล้วกันนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ โอเค ก็ อ่ะนะครับ ใช้เวลาไปนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เข้าไปดู น้องวัวก่อนแล้วกัน น่าจะ มาทันอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวลอง ไปทักทายสำหรับ ด๊อจนะครับ เขาก็บอกว่า โอ้ that right the mayor say you'll be getting the pie today นะครับ โอ้ that right นะครับ ใช่แล้ว Mayor นะครับ นายกเทศมนตรีบอกว่าวันนี้ นายจะมารับพายนะครับ เขาว่าไงต่อ เขาให้พายมาก่อนนะครับ เมื่อกี้เขาน่าจะบอกว่า you are a good guy นะครับ นายเป็นคนดี แล้วก็มี here take this นะครับ รับพายนี้ไป น่าจะประมาณนี้นะครับ งั้น ผมเช็คก่อนว่า ทาง คลิปอยู่นี่ไหม ไม่อยู่นะครับ ก็ไม่ได้ทักใครสักคนนะครับ ต้องขออภัยด้วย ข้างในหยุดเวลาก็จริงนะครับ แต่ว่าผม อะไรที่แปลงให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปตัดต่อ แยกนะครับ ให้สำหรับหลายคนที่เข้ามาติดตามชมแบบ ตัวย่อๆตัวสั้นๆเนี่ยได้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับ บางคนบอกว่าเล่นแบบรวดเดียวยาวๆเนี่ย ไปดูคอนเทนต์บางจุดมันก็ค่อนข้างที่จะ เนื้อหามันมีอยู่ในนั้นนะครับ แต่ว่าดูเฉพาะเรื่องเนี่ยมันก็ ดูกว้างเหมือนกันนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามา คุณยายพอดีเลย เจอคุณยายละ ยืนให้ตรงคุณยายก่อน ผมกลัวว่าให้ของไม่ตรงคุณยายนะครับ ก็ คุณยายก็บอก โอ้ thank you นะครับ ก็คุณยายก็บอก โอ้ ขอบใจจ้า แปลอย่างนี้แล้วกันครับ คุณยายก็บอกว่า I just raw the in apple pie นะครับ ก็บอกว่าฉันชอบ พายแอปเปิลของโรงแรมนะครับ I always look forward to the mayor on Sundays นะครับ ก็บอกว่า ฉันตั้งตารอนายกเทศมนตรี ในวันอาทิตย์อยู่เสมอนะครับ แล้วก็บอกว่า thank you very much here แล้วก็ take this as a tip นะครับ เขาก็นอกจากขอบคุณเรามากๆแล้วนะครับ ก็บอกว่าเอานี่ไปนะครับ เป็นเหมือนกับว่าเป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับเรานะครับ ก็จะมีให้ตอบว่านะครับข้อแรก thank you ขอบคุณนะครับ แล้วก็ I don't need a tip นะครับ ตอบแบบพระเอกเนี่ยคงจะทราบดีนะครับ ว่าตอบแบบไหนนะครับ จะได้มีเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้น ก็ตอบข้อนี้นะครับ ข้อที่ 2 I don't need a tip นะครับ ทีนี้เขาก็บอกว่า โอ้ don't hesitate take it นะครับ ประโยคนี้ผมจำได้เป็นคำนะครับ เหมือนกับว่า อย่าคิดนะครับ โอ้ อย่าคิดอะไรมาก ก็รับไปเถอะอะไรแบบนี้นะครับ กลัวเราจะคิดมาก เหตุการณ์นี้นะครับ ก็มีเอลลี่นะครับ เข้ามาทักทายคุณยายว่า Grandma here the apple pie นะครับ เขาก็บอกคุณยายพายแอปเปิลค่ะ อะไรแบบนี้นะครับ เหมือนกับว่าเอาพายแอปเปิลมาซ้ำบางคนไม่เห็นพายแอปเปิลที่ถืออยู่ก็นึกว่าเป็นเหตุการณ์สนทนาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เพิ่มความผูกพันอะไรแบบนี้ ทีนี้คุณยายก็บอกว่าเอลลี่นะครับ ตัวสาวหลานสาวเนี่ยชื่อเอลลี่ why didn't you do that นะครับ ก็บอกกับเรานะครับว่าเอลลี่ทำไมเธอถึงทำอย่างนั้นนะครับ ผมก็คิดว่าคุณยายถามแบบนี้นะ <laughs> รวมประโยคแล้วก็อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ขออภัยด้วยคำนี้นะครับฮันฮะอะไรหรือเปล่ามันเป็นเหมือนกับสำนวนคำพูดเหมือนกับฮะ โอ้ that right I forgot donut would bring apple pie I got one one two นะครับ ก็บอกว่าฉันลืมไปว่าโดนัทจะเอาพายแอปเปิลมาให้นะครับ I got one two ก็บอกฉันเลยมีพายแอปเปิลที่ว่าเนี่ยเหมือนกันเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเอามาซ้ำนะครับ ลืมไปเหมือนจำได้ว่าพระเอกเนี่ยเอามาให้นายกแจ้งไปแล้วอะไรนะครับ นายกเทศมนตรีแจ้งไว้ แต่ก็ลืมไปก็เลยเอามาซ้ำทีนี้ก็เลย Oh dear thank you why don't you give it to Donut นะครับ ก็เลยบอกต่อไปว่า เหมือนกับว่า ขอบคุณ น้าหลานรักแล้วนะครับ ก็เลยบอกว่าทำไม หลานเนี่ยนะครับกิฟเนี่ยไม่ให้ เป็นพายนั่นแหละนะครับ ไม่ให้พายกับโดนัทแทนนะครับ ก็บอกมาแบบนี้ That a good idea นะครับ Here Donut Thank you for your trouble นะครับ ก็บอกว่าไอเดียก็เหมือนกับเป็นความคิดที่ดีนะครับ นี่เป็นความคิดที่ดีเลย นี่ค่ะโดนัทขอบคุณนะคะtrouble นะครับ เหมือนกับมันยุ่งยากก็เหมือนกับทำให้ วันนี้ทำให้โดนัทเนี่ยดูวุ่นๆเลยนะครับ เพราะว่าวุ่นๆจากฟาร์มอยู่แล้วนะครับ ก็ยัง สละเวลาเอาพายมาให้คุณยายนะครับ อันนี้ผมก็เล่าตามเนื้อเรื่องผสมไปด้วยกับคำแปลนะครับ เราก็เลยได้พายมานะครับ คุณยายก็พูดตอนท้ายว่า come again ก็เหมือนกับว่าก็กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วกันนะอะไรแบบนี้ เราก็ได้พายมา เดี๋ยวผมขอทักคุณยายอีกรอบหนึ่ง คุณยายก็พูดเหมือนเดิมนะ อ่ะ หลานชาย หลานชาย น้องชายของเอลลี่นะครับ Grandma's been taking happily about your visit sign yesterday Donut นะครับ Stu นะครับ น้องชายเขาชื่อ Stu ก็บอกคุณยายเล่าให้ฟัง เมื่อวานนะครับ เมื่อวาน อย่างมีความสุขนะครับ happily นะครับ มีความสุขเกี่ยวกับการ ที่เราจะมาเยี่ยมนะครับ การมาเยี่ยมของ โดนัทนะครับ ก็ว่าอย่างนี้นะครับ โอเค ผมอาจจะเรียบเรียงแปลกๆนะครับ แต่ว่าเนื้อหาสำนวนน่าจะประมาณนี้ ก็เสร็จภารกิจไปแล้ว คือไหนๆก็ไม่มีตู้เย็นเนี่ยภายนี้ แล้วผมเหนื่อยเหนื่อยมาในการทำงานแล้วเดี๋ยวผมจะ
น่าจะเจอเนื้อหานายกเทศมนตรีมาแน่นอนนะครับ สำหรับนายกโทมัสนะครับอ่ะมาอย่างนั้นจริงๆด้วยนะครับเขาก็บอกว่า Hey Donut I'm back นะครับเขาก็บอกว่า สวัสดีทักทายเรานะครับโดนัทแล้วก็บอกว่าฉันกลับมาแล้วนะครับ เดินไปทักดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดินไม่ติด เขาก็บอกว่า thanks นะครับ ก็ขอบคุณเรานะครับ I visited Ellen today she was very happy you want there like that นะครับ เขาบอกว่าตอนแรกขอบคุณเรานะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับเขาก็ไปเยี่ยมนะครับ ไปหาเอเลนเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้พอไปมาแล้วนะครับ ก็บอกว่าทางเอเลนนะครับ she นะครับ เธอมีความสุขมากที่นายนะครับ ที่นายเนี่ยไปที่นั่นแบบนั้นนะครับ น่าจะแปลได้ถูกนะครับ แล้วก็มีด๊อจนะครับ ตัวละครที่อยู่โรงแรมก็บอกว่า ด๊อจ was impressed too นะครับ so I Brought some cake from the inn for you นะครับ ก็กล่าวถึงด๊อจนะครับ ด๊อจนี้เขาบอกว่า impress นะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับความประทับใจ เขาก็บอกว่าด๊อจก็ประทับใจเราเช่นกันนะครับ วันนี้นะครับนายกก็เลยบอกว่าฉันจึงซื้อเค้กจากโรงแรมนะครับอินนะครับ มาให้กับเรานะครับ ให้กับนายเขาว่าอย่างนี้นะครับ เราก็ได้กินเค้กเพิ่มพลังนะครับ นายกก็บอกว่า we'll see you later นะครับ ก็บอกว่าแล้วเจอกันใหม่นะ อันนี้ก็เดี๋ยวตัดเนื้อหาตัวนี้เพิ่มเติมให้ได้ติดตามนะครับ